เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์อบอุ่น คุณปู่สนธิบุญยรัตกลิน ร่วมยินดีหลานชาย น้องโปรด ได้รับรางวัลที่โรงเรียน หากเอ่ยชื่อเป้ยปานวาดเหมมณีเชื่อว่าหลายคนคงต้องรู้จักกันเป็นอย่างดีแน่นอน โดยเฉพาะในอดีตที่ขึ้นแท่นว่านางร้ายหน้าสวย จนได้ฉายาสตรอเบอรี่เรียกที่มาครอง และอาจไม่ค่อยได้เห็นผลงานของเป้ยปานวาดกันสักเท่าไหร่หลังได้ไปรับหน้าที่คุณแม่แบบเต็มตัว และเป็นที่ทราบกันดีว่าปัจจุบันเป้ยปานวาดได้คบหาดูใจอยู่กับสามีป๊อป นิธิบุญยรัตกลิน และมีโซ่ทองคล้องใจอย่างน้องโปรดและน้องปาลิน ล่าสุดทางด้านเป้ยปานวาดร่วมงานโรงเรียนหลังน้องโปรดลูกชายคนโตได้รับรางวัล iPractice ในวัน Speech Day โดยทางด้านเป้ยปานวาดได้โพสต์รูปภาพพร้อมแคปชั่นแม่ดีใจกับลูกมากๆนะครับ ที่ได้รับรางวัล iPractice ในวัน Speech Day ซึ่งเป็นรางวัลใหญ่ของโรงเรียน ที่ผ่านมาแม่ไม่เคยคาดหวังหรือกดดันพี่โปรดเลยว่าจะต้องเป็นเด็กที่เก่งหรือต้องได้รับรางวัลอะไร ความรู้สึกของแม่แค่อยากให้ลูกมีความสุขและสนุกกับชีวิตในวัยเรียนให้มากที่สุดเท่านั้น แต่พี่โปรดก็ทำมันได้ดีทุกครั้ง แม่ภูมิใจในตัวลูกมากๆนะครับ และไม่เพียงแต่คุณแม่ที่ไปร่วมงาน แต่ทางด้านคุณปู่สนธิบุญยรัตกลิน ได้ไปร่วมแสดงความยินดีกับหลานชายด้วย ซึ่งทางด้านเป้ยปานวาดยังบอกอีกว่ากำลังใจของพี่โปรด